ครับมันอยู่กับผม 1 วันเต็มๆนะครับกับ Senior Flutter Developer ที่ KBTG ตามมาดูเลยว่าสนุกยังไงและมีอะไรต้องทำกันบ้างก่อนอื่นต้องขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ที่คนยังไม่รู้จักอย่าง Flutter Developer นะครับจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า Cross Platform Development นะครับตัวเนี้ยเราพัฒนาเสร็จเนี่ยเราใช้ภาษาเดียว แล้วมันจะ compile ออกมาเป็น 2 เครื่องให้เลยทั้ง iOS และ Android งานหลักของผมนะครับหลักๆก็จะคอย support น้องๆครับก็คือน้องๆอาจจะเขียนโค้ดและส่วนผมอาจจะคอยช่วยเรื่องการประชุมเรื่องการ get requirement เรื่องการ consult UX UI ต่างๆ ให้แอปออกมาดูดีและไหลลื่น ปกติที่ KBTG อ่ะเราจะเป็น Hybrid Work นะครับ และส่วนตัวผมอาจจะเข้าอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับก็โดยปกติก็จะนัดคุยกับเพื่อนๆ ว่าแบบเอออาทิตย์นี้เราเข้ากันวันไหนดี แล้วก็วันนั้นอ่ะเราจะเอา meeting มารวมกันอย่างช่วงเบรกนะครับ ส่วนใหญ่ทีมเราก็จะเลือก Delivery มานั่งกินกันครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะได้มานั่งคุยกันใน pantry แบบเพลินๆกันนะครับ พอกินกันเสร็จอ่ะเราก็จะออกไปเดินย่อยไปซื้อกาแฟครับ ซึ่งออฟฟิศเราเนี่ยอยู่แถวย่านบรรทัดทอง หลังจากเบรกนะครับ ถ้าวันไหนไม่มี meeting เนี่ยผมก็จะโฟกัสนั่งเขียนโค้ดยาวๆไปจนถึงเย็นเลย ซึ่งส่วนใหญ่งานที่ผมทำเนี่ยผมเป็น Flutter Developer ที่ทำแอปพลิเคชัน Make by KBank เมื่อ 5 ปีที่แล้วที่เริ่มเขียนเนี่ยผมก็ทำงานไปแล้วก็เขียนบล็อกเป็น speaker ที่ไปแชร์เกี่ยวกับ Flutter ตามงาน tech ต่างๆ หลังจากนั้นครับก็เห็น Google เขาเปิดรับตัว GDE นะครับ Google Developer Expert ทางด้าน Flutter ก็มีความสนใจก็เลยลองสมัครดูครับ ซึ่งสวัสดิการที่เขาให้มาหลังจากเป็น GDE เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่อง Training นะครับ ก็ได้ internal knowledge ต่างๆ ที่เขาแชร์กันภายในเนี่ยนะครับ ซึ่งหน้าที่ของผมเนี่ยก็คือต้องเอา knowledge ตรงส่วนนี้แชร์ออกไปให้กับคนอื่นๆ ต่อ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ 1 วันของ Flutter Developer ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ ของการเขียน Flutter คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้